ครับนะฮะนี่คือสาวสวยนะครับนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะท่านผู้ชมครับถ้าเราไม่ได้คุยกับเธอหรือไม่สัมผัสเธอจริงๆเธอเขาจะไม่รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงไอ้คือผู้ชายนะฮะ
ผู้หญิง
นะฮะแต่นี่ครับนะฮะรู้ว่าเป็นผู้หญิงสาวสองนี่แหละแต่ว่าเธอสวยจริงนะเคยประกวดอะไรนะอ่าทิฟฟานี่ไทยแลนด์คลับใช่ไหมฮะเขาไม่เคยใช่ไหมฮะอ้าวถ่ายรูปคนละคนยังไงนะครับท่านผู้ชมนะฮะครับคนนี้ครับนะเดินทางมาจากที่ไหนนะ
ค่ะค่ะค่ะ มาจากท่าพระค่ะ
ท่าพระนะครับมีชื่อว่าน้อง
เกล
น้องเกลนะครับแล้วก็ไม่เคยเจาะหูด้วยแล้วก็ไม่รู้จักกับพี่แจ็คนะฮะแต่ว่าเพื่อนของเธอรู้จักคนนี้
เคยเห็นจูบไอ้นี่มา
เอาเคยเห็นจูพี่แจ็คด้วยนะฮะพี่แจ็คดอสั้นสั้นจริงไหม
จริง
ก็ใหญ่อยู่
เออใหญ่อยู่
เขาส่งผิดเขาส่งผิด
อ๋อเหรอ
อ่าเห็นไหมส่ง
เอ้ยเขาสไลด์รูปไม่ผิด
อ่าโอเคเห็นไหมฮะนะครับ วันนี้ครับน้องเกลครับเขามาเจาะหูครั้งแรกของเธอครับนะฮะนี่นะใส่ตัวหัวเงินนะครับนะฮะ นะสวยทั้งคู่เลยนี่ถามจริงนะกินอะไรถึงได้สวยขนาดนี้
กินผู้ชาย
กินผู้ชาย
เราเราเล่น เราเล่นเราเล่น
นี่เธอออกชายเธอออกผู้ชายได้ไงฮะ
ไม่ได้ไม่ได้อ๋อกินกินอาหารครบห้าหมู่สวดมนต์นอนพักผ่อนเพียงพอกินน้ำเยอะ
นะครับ อ๋อนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าไม่ได้ทำงานทำการอยู่บ้านเฉยๆนะฮะแล้วก็มีผู้ชายเลี้ยงมีผัวเลี้ยง
ใช่เรียนอยู่ ค่ะ ใช่
นี่เธอมีผัวเหรอเผื่อว่าท่านผู้ชมเขาอยากได้
มีแล้วแต่ผัวไม่มา
อ่าไม่มาใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีโสด
โสดนะฮะ เธอนี่มันร้ายจริงนะครับโอเคครับนะฮะ
โสดค่ะโสด
เดี๋ยวมาดูนะฮะตอนนี้เรียนอยู่ที่
เรียนหอการค้าค่ะ
อืมนะฮะนี่หน้าตาเธอได้ไปเสริมเติมแต่งอะไรบ้าง
ไม่ค่ะทำจมูกอย่างเดียว
ทำจมูกอย่างเดียวนะแต่เบี้ยวนะครับนะฮะเบี้ยวมาทางนี้
ค่ะเดี๋ยวไปทำใหม่ค่ะ
โอเคโอเคเอา
ค่ะเดี๋ยวไปทุบใหม่ค่ะ
เอาละพี่แจ็คไม่สัมภาษณ์มากนะฮะเดี๋ยวพี่แจ็คจะหัวใจเราละลายตาม
เคยสัมภาษณ์เยี่ยมาก
นะ
สัมภาษณ์เยี่ยมาก
ลาสัมภาษณ์ทำเยี่ยมมากสินะ
เอาอะไรเยี่ยเอาเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมมากโอเคนะฮะ
มันมันดูเขียนไปหน่อย
ค่ะ
เอาตามเธอมาครับนะน้องเกลครับนะฮะ เอาให้ให้น้องเขาส่องก็ได้ช่วยกัน
อืม
นะเอาส่องไฟให้หน่อยเขาจะได้
จับจับผมด้วยนะ
จับหูด้วยโอเค
โอ้ my god
เพราะว่าผมเรายาวไงนะฮะมันมันยุ่งยากเรื่องผมเธอเนี่ยไอความเจ็บไม่ต้องไม่ห่วงหรอกเพราะมันไม่เจ็บจริงๆเวลาเจาะหูครับนะ และอย่างมาทำจมูกก็เจ็บกว่าเยอะเลยนะครับนะฮะ เนี่ยแค่นี้เองครับนะฮะ
เจ็บไหมเกล
<coughs> เด็กสองขวบเขายังเขายัง เขายังสบายทนได้มันเจ็บนิดนึงแหละมันเราโดนเข็มแทงอะไรนะฮะแต่ว่า
ทนได้ เลือดจะออกไหม
แค่นี้เจ็บมาอีกอีกตัวเลยเลย
มัน ใช่โดนยิ้มเจ็บกว่านี้อีก
เลือดเลือดออกไหมอะ
ออกสิเลือดออกเพราะว่าตัวเงินมันจะเป็น อ่าตัวเงินก้านมันเล็กเข้าใจป่ะ ก้านมันเล็กช่องที่มือสิเพราะเดี๋ยวก้านมันเล็กปุ๊บเนี่ยช่องเลือดมันวิ่งเยอะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็หยุดนะครับนะ
กินเบียร์มาด้วย
อืมครับแต่อย่างถ้ากินเบียร์มาก็จะช่วยให้เลือดออกง่ายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หยุดอืมนะฮะอันนี้พี่แจ็คเจาะตรงมากเกลก็ดูแลรักษาให้ดีนะนะครับอ้าวให้เกลดูก่อนนะครับ จับกระจก โอเคนะฮะ โอเคนะนะครับนะ
เฮ้ยมันไหลมันไหล เลือดไหล
จ้า
มาจ้ามาเจออะไรนะฮะแค่นี้เอง ครับนะ ครับเดี๋ยวพี่จะพันไว้ก่อนเพราะว่าการเลือดซึมเพราะว่าตัวเงินเนี่ยมันซึมง่ายไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
เกลจับไว้
ไม่ต้องจับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับมันจะล็อกหู อันนี้ปกไว้ก็ได้อ่ะนะหันทางโน้นครับนะฮะน้องเกลครับ อืมครับ เดี๋ยวเวลาถ่ายทำเสร็จเราก็ต้องตอแหลกันนะครับ ไม่เจ็บเลยแค่เข้าใจไหม
โอ้โห หูบวมแน่เลย
มันจะมาบวมอะไรล่ะเธอเนี่ยก็คิดไปเองแค่ มันไม่บวมไม่อักเสบไม่อะไรเลยเพราะตัวนี้มันเป็นเงินแท้แล้วก็เข็มก็ เล็กนิดเดียวครับทุกอย่างมันเป็นเล็กหมดอ่ะ อืมแล้วเวลาเธอเจอใหญ่ๆเธอไม่เจ็บบ้างเหรอฮะ
ก็ทนได้
เจ็บตอนใส่
เจ็บตอนใส่แล้วก็มันทีหลังใช่ไหม
ใช่
เอาเงินด้วยเหรอเออเว้ย อืมครับโอเคผ่อนคลายน้องเกลเนี่ยแค่นี้ครับนะสบายมาก นี่เธอโดนยิ้มตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
อ๋อจูบปากแต่ผู้ชายตอนอนุบาลหนึ่งค่ะ
อนุบาลหนึ่งเลยนี่เธอนี่มันนะฮะช่างเหลือร้ายจริงๆนะฮะเอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันร้อน มีอะไรแทงหลังเธอไหม
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเลยแสดงว่าสั้นจริงละพี่ต้องพิจารณาตัวเองแล้วครับอ่ะจับกระจกครับ อ่ะฝั่งนี้ไม่ออกนะฮะนะฝั่งนี้ไม่ออกครับนะฮะสวยงามเลยนะครับฝั่งนี้ไม่ออกนะ
แต่เวลานอนนี่จะเจ็บไหมอ่ะ
เอาก็อย่านอนทับอย่างเดียวครับนะฮะ
อ้าวก็นอนตะแคงมันก็ทับ
เอาก็ซื้อหมอนล็อกคอมาหมอนตัวยูอ่ะตัวยู
สักสองวันอ่ะไม่เป็นไรหรอก
ใส่วันเดียวเหรอ
อ่าไม่ก็ก็ตลอดไปครับนะฮะเอ้าน้องเกลนะฮะเดี๋ยวเราจะปิดการถ่ายทำก่อนอย่าเพิ่งอันนั้นช่างมันนะอย่าเพิ่งล้วงนะฮะฝั่งนี้ไม่ออกนะฮะเราจะปิดการถ่ายทำแล้วครับน้องเกลครับเป็นยังไงบ้างเจาะหูกับ
วัน วันสองวัน
JACK DORSON เจ็บมากไหมโอ้ยมองนี่มองทางนี้พี่
อ๋อไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บ
โอเคอ่ะบ๊ายบายงั้นขอบคุณมากครับ